สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์1เปโตรบทที่2นะครับข้อ 13ถึง15 ผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าการเชื่อฟังกฎหมายผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์ในฉบับ 1971 นะครับบอกว่าท่านทั้งหลายจงยอมฟังการบังคับบัญชาที่มนุษย์ตั้งไว้ทุกอย่างเพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมหาจักรพรรดิผู้มีอำนาจยิ่งหรือจะเป็นเจ้าเมืองผู้ได้รับคำสั่งจากมหาจักรพรรดิให้ลงโทษผู้กระทำชั่วและยกย่องคนที่ประพฤติดีเพราะในพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะให้ท่านทั้งหลายระงับความโง่เขลาของคนโฉดเขลาด้วยการประพฤติดีในพระคัมภีร์ตอนนี้บริบทของเราเกี่ยวข้องกับความหวังคริสเตียนพระคัมภีร์ได้เตือนบอกว่าชีวิตของเรานั้นพระองค์ทรงไถ่เราแล้วใช่ไหมครับออกมาจากความผิดความบาปและเมื่อออกมาจากความผิดความบาปเราเป็นประชากรของพระองค์โลกนี้เราอยู่กันเพียงชั่วคราวเราต้องรู้ว่าเราคือใครเราต้องละทิ้งตัณหาและเราต้องรักษาความดีแต่ขณะเดียวกันในโลกนี้มีคำว่ากฎหมายครับและพระคัมภีร์สอนเราเรื่องของการเชื่อฟังกฎหมายอย่างไรอันที่หนึ่งครับเราเชื่อฟังเพราะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าในพระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าเพราะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้พวกท่านสงบปากคำของคนโง่ด้วยการกระทำดีกระทำดีหมายถึงอะไรกระทำตามกฎหมายแต่การกระทำตามกฎหมายนั้นเราต้องระลึกถึงเสมอว่าเราทำเพราะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแต่นั่นแหละครับเมื่อเราเห็นแก่พระเจ้าหรือกระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านั้นเราต้องเข้าใจว่าต้องเอายึดเอาพระคำของพระเจ้ามาก่อนนะครับไม่งั้นอะไรเกิดขึ้นนะฮะพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าโรมบท2ข้อ24คนต่างชาติจะหยามหยามพระเจ้าเพราะท่านทั้งหลายและนั่นเองเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าครับที่จะให้เราเชื่อฟังกฎหมายเพราะดำเนินชีวิตแบบนั้นแล้วคนจะหยามเกียรติพระเจ้าไม่ได้ถ้าเราอ่านใน1เปโตรบท2ข้อ15ในฉบับ TLNT นะครับหรืออมตะธรรมเพื่อชีวิตเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่าเพื่อทำลายความนึกคิดของบุคคลโง่เขลาซึ่งเอาแต่ตำหนิติเตียนหรือกล่าวโทษท่านเมื่อคนอื่นนั้นพยายามจะตำหนิคริสเตียนว่าเป็นพวกไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะครับพยายามจับผิดเราขอหนุนน้ำใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นทำให้โลกเห็นว่าเราเป็นคนที่แตกต่างเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะให้เราเชื่อฟังวันนี้มีคริสเตียนหลายคนไม่ได้ระลึกถึงสิ่งนี้ครับไปฟ้องร้องกับคนที่ไปเป็นคริสเตียนตลอดเวลามีปัญหากับเขานะครับแปลว่าคุณไม่เข้าใจหลักการของพระเจ้าอะไรเลยอันที่สองครับเชื่อฟังเพราะเห็นแก่พระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าจงยอมฟังการบังคับบัญชาที่มนุษย์ตั้งขึ้นนะฮะซึ่งหมายถึงกฎหมายต่างๆแต่นั่นแหละครับกฎหมายในบางครั้งเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เนื่องจากว่ากฎหมายเหล่านั้นเนี่ยนะครับไปขัดพระประสงค์ของพระเจ้าเช่นไม่ให้เราทำตามคำของพระเจ้าอันนั้นเราไม่ทำไม่ได้นะครับจำได้ไหมครับครั้งหนึ่งเมื่อเนบูคัดเนสซาร์ได้ออกกฎหมายว่าให้ไปกราบไหว้รูปเคารพจำได้ไหมครับดาเนียลซัดลัดเมชักเบนนาโกไม่ยอมทำให้ทานอาหารของกษัตริย์ที่เป็นอาหารไหว้รูปเคารพเขาก็ไม่ยอมทำเพราะอะไรครับเพราะเขาให้เกียรติพระเจ้าก่อนการเชื่อฟังนั้นนอกจากเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเราต้องทำเพราะเห็นแก่พระเจ้าคงจำได้นะครับพระคัมภีร์1เปโตรนั้นถูกเขียนในช่วงก่อนกษัตริย์เนโร จะปกครอง กษัตริย์เนโรชั่วร้ายมากทำลายคริสเตียนกลั่นแกล้งคริสเตียนแต่พระคัมภีร์บอกว่าให้เชื่อฟังจักรพรรดิแม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่ชั่วมากก็ตามแต่ในสำหรับคริสเตียนเราต้องเรียนรู้จากการเชื่อฟังกฎหมายครับถ้าเราไม่เชื่อฟังกฎหมายเราก็พลาดอย่างยิ่งถ้าเราอ่านพระคัมภีร์โรมบทที่13ในข้อที่1บอกว่าคนเหล่านั้นที่มีตำแหน่งนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งเขาขึ้นดังนั้นเองเมื่อพระเจ้าทรงแต่งตั้งเขาขึ้นเราต้องยอมรับแน่นอนครับในคริสตจักรเหมือนกันเวลาที่มีคนที่มีกฎระเบียบต่างๆที่วางเอาไว้เราก็ต้องให้เกียรติกฎระเบียบเหล่านั้นเพราะอะไรครับเพราะกฎระเบียบนั้นเป็นการแสดงถึงว่าเราเองนั้นเรียนรู้จากการให้เกียรติและการเคารพสังคมวันนี้ได้พูดถึงการเชื่อฟังกฎหมายว่า 1. เราเชื่อฟังเพราะเป็นพระประสงค์พระเจ้า 2. เราเชื่อฟังเพราะเห็นแก่พระเจ้าบางครั้งเราอาจจะไม่ค่อยชอบหน้าใครบางคนที่มีตำแหน่งสูงแต่เราทำเพราะเห็นแก่พระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพร